คอลเกตจับมือกับกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเปิดตัวแคมเปญยิ้มคนไทยไร้ฟันผุ
เพื่อรณรงค์ให้คนไทยตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพช่องปากที่ถูกต้อง ผ่านวิธีการแปรงฟันด้วยสูตร 222ค่ะ
ยังไง
แปรงฟันอย่างน้อยวันละ 2 ครั้งด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ครั้งละ 2 นาทีขึ้นไปและ
อย่ารีบเกิน
ค่ะ
และ
งดทานอาหาร 2 ชั่วโมงหลังแปรงฟันค่ะ
สูตรนี้คือ222ช่วยป้องกันฟันผุและแนะนำให้พบทันตบุคลากรอย่างน้อยปีละครั้ง เดือนตุลาคมนี้
เป็นเดือนแห่งการรณรงค์ดูแลสุขภาพช่องปากคนไทย พบกับกิจกรรมมากมายตลอดทั้งเดือนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กิจกรรมตรวจสุขภาพช่องปากฟรีที่สถานบริการสาธารณสุขภาครัฐทั่วประเทศ
คลินิกทันตกรรมกว่า800แห่งที่ร่วมโครงการก็ได้
ที่ร่วมโครงการรวมไปถึงมีหน่วยรถทันตกรรมเคลื่อนที่ค่ะที่ลงพื้นที่ตรวจสุขภาพช่องปากฟรี 5 จังหวัดนะคะในภาคอีสานก็คือโคราชอุบลอุดรบุรีรัมย์และขอนแก่น
ติดตามเส้นทางและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ไหม
ได้ที่ Facebook ค่ะคอลเกตยิ้มสวยและ Facebook สำนักทันตสาธารณสุขกรมอนามัยค่ะ
อ้าวท่านผู้ชมย้ำอีกทีหนึ่ง
คอลเกตยิ้มคนไทยไร้ฟันผุนะคะ
ท่านผู้ชมเชื่อผมเถอะ มันจะทุกข์ทรมานมากแล้วมันเป็นสิ่งที่ถ้าไม่ทำแบบนี้มันแก้ไขไม่ได้
ค่ะ
ในอนาคตท่านจะนึกย้อนกลับไปจริงๆนะ
มันเป็นช่องทางเข้าของอาหารใช่ไหมคะ
แล้วเรื่องฟันเนี่ยฟันผุผมจะบอกแทรกให้นะ บางทีเนี่ยผุในเคยได้ยินข่าวไหม
ค่ะ
แล้วขึ้นสมองนะ
หรือลงไปที่หัวใจเป็นหนอง
ติดเชื้อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพฟันสำคัญที่สุด อันนี้เขาร่วมกับกรมอนามัยดีนะ
ดีค่ะ
แปรงฟันอย่างน้อยวันละ2 ครั้งด้วยยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์ครั้งละ
2 นาทีขึ้นไป
และหลังแปรงฟัน
งดทานอาหาร 2 ชั่วโมงเป็น 2-2-2 นะคะ
อ่ะว่ากันต่อ